สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะวันนี้นะคะมาตามตัวเลขน้ำปู่ร่มไทรนะคะเนาะ มาที่วัดปู่ร่มไทรนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้ปู่ก็กำลังสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะเนาะพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่เลยค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากร่วมทำบุญนำนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหมายเลขบัญชีปู่ให้นะคะเนาะ โอนมาเขาหาปู่เลยนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ ปู่ว่าพิพิธภัณฑ์นกก็บ่รู้ว่าพิพิธภัณฑ์อีหยังนะคะท่านผู้ชม นะคะเนาะ ค่ะเฮากลับไปรับชมรับฟังนำกันเลยวันนี้จะได้ตัวใดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ
สองแปดเลขออกสามแปดเนาะ
อืม
โอ้เลขติดนี่
ก็ยังว่าประกบข่อยบ่ค่อยถือ
เลขติดเลขติดมี งวดก่อนมีหนึ่งมีสอง
ข่อยก็หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับให้วิ่งหนึ่งกับสอง
อืม
หนึ่งสองหก
โอ้เลขติด
ปูมันก็เลยประกบให้หลักสองกับหลักหนึ่ง
อืม
ออกตัวกลับเนาะ
ออกตกกลับ
อืม
โอ้ย เข้าตัวเน้นพร้อมต้นน่ะ
เน้นเลย
เข้าตัวเน้นเลย สิบเจ็ดก็ต้อง
ว่าโจรพวก นี่ อ้วนพร้อมเนี่ยก็ไม่เห็นได้ ออกก็คือว่าพากันซื้อพร้อมรถ
<laughs> เพื่อนพ้องสิ
แต่ปูตั้งให้ตัวอย่างว่าอ้วนหอม
โอ้ยซื้อตั้งซื้อ
<laughs> อ้วนหอม
อันนั้นอันนั้นกาว่าซุ่มไหนมา อ้วนพร้อมไหมโอ้โอ้ซั่น
ค่ะ
เดียวกันนี่แล้วซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้วนผอม เอาบันนั่นเอาซี่โตเดียวบัน
ค่ะ เอาซี่โตเป็นบ่ปู
โอ้บัตรโอ้บัตร
ย้อนลงมา
โอ
โอ้ทางตัดหน่อย
้
กลับเอา
ลงตัวนี้
ตัดหน่อยลงเลย
มันว่ามีมันมีตุ่มตาเต้
เออ โอ้ตัดหน่อยลงอันสำหรับผู้ทุนหน่อย
ค่ะ
ในสำหรับผู้ทุนหน่อยครับสำหรับว่า
อืม
ก็มั่นใจล่ะ
มั่นใจคักมันว่าค่ะปูมันน่ะ
นั่นตัววงกลมมันตัวมั่นใจ
ห้าแปดกับเจ็ดเก้านี่บ่ค่ะ
ที่ที่ อ่า
เอาอันผู้บ่มีหมายเลขที่ลงมาประคา เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมทำบุญนำ ซอยสร้าง
เนี่ย ผมมีอยู่ตัว
พิพิธภัณฑ์ติ
อ่าราคาอัน เพิ่นอยากอันสร้างอันพิพิธภัณฑ์นำ
ติดสี่หาเก้าปู่ตัดเก้าออกบ่ค่ะ
ขึ้นโอ้ขึ้น เออ
อืม
อืม
เก้าออกเสียกับเก้านี่
เจ็ดเก้านี่เด้ติ
สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า
อืม
<laughs> บ่ได้ตัดเนาะ
ให้ให้วิ่งสี่ วิ่งสี่ล่องหา
ห้าแปด เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด
สองสี่
ตัวเน้นคือห้าแปดนะคะปู
อืม
สองสี่ห้าแปดเจ็ดเก้าห้าเจ็ด
ห้าแปดกับเจ็ดเก้า งวดวันหนึ่งเน้นปูก็เน้นให้หนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งหนึ่งหัน
มันเขา
ให้เขียนหมายเลขที่
เดี๋ยวพอมาแน่น่ะ
มันก็เขาก็เข้าตัวเด่นนั่นแหละสิบเจ็ด
ลง
แมน
แต่ว่าบ่มีดอกอันอันผู้ที่บ่ซื้ออันไปกลับ
เห็นป่ะ เขียนหมายเลขที่ลงนั่น
ค่ะ
เขียนไหม
บอก
นี่เขียนลง
เป็นลงใต้
อะไรค่ะปู
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สี่
สี่
เออท่านกรุงไทย
กรุงไทยนะ
นั่นล่ะวิจารณาเอา
ใช่แล้ว อืม
เมื่อก่อนก็ยังสลากเมื่อก่อนก็
ใช่แล้วบ่
ค่ะ
ถือเมื่อเมื่อเราว่าเลขที่หนังสือดีอยู่
อืม แตว่าเลขติดโอ้แต่
เขาเขาเขา
เขาทุกงวด
แต่ว่า
ทุกงวด ค่ะ
แต่ว่าเลขติดบ่
เขาทุกงวดว่ามันเป็นล่างเป็นมันก็ยังว่าบอกว่ามันเป็นล่างเป็นบนเด้อแต่วันนี้เขาถ้าบนนี้ล่างบ่เขา
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ค่ะ
เขาที่ผ่านมานั่นหั่น
บ่
ค่ะ เป็นได้ทั้งบนเป็นได้ทั้งล่างนะปูเนาะ
มัน
เออโดยมาเป็นบนเป็นล่างนี่แหละ
มันเป็นแปดนั่นเด้มันเป็น เป็นแปดสาม
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นนี่ก็คือกัน
อย่าออกแน่นอนไปห้องมันบอเนี่ย
พอ
เอา
พอพอจบลงพอจบออกไปนั่นคือคือสี่กับห้า
เอาไว้ เขียนว่า
ค่ะ
สี่สี่นี่มันเป็นสองสี่ตัวเดียวบันสี่ตัวอื่นบ่มี
ค่ะ
ห้าเนี่ยมันมี ห้าแปดห้าห้าห้าแปดห้าเจ็ดนี่นะ
ค่ะ
เก้านี่ตัวเดียวคือกันแต่ว่าไปเจ็ดเก้าเลยลงไป
อืม
เจ้าหมอเจ้าสังเกตว่ามันหมุนเวียนอยู่รอนี่ดีเนาะ
แม่นค่ะเจ็ดกับเก้านี่แหละดี
เออเจ็ดกับเก้านี่แล่นดีอีหลี
ดี ค่ะ
แม่นค่ะ
เออเรื่องมันจะออกยากคือสี่
อืมคือสี่ปีนี่
ปีนี้ อ่าปีนี้สี่
แม่นอยู่ดอกค่ะสี่บ่เห็นจักเทีย
มีสิบสี่ตัวเดียว
ค่ะ
โอ้
สิบสี่ตัวเดียวด้วยเนาะ
ค่ะ
มันเท่านั้นแต่มันออกมา สิบสี่ลางซ้ำ
หกสี่เนี่ยแต่ต้นปีพู้นแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นดอก
สี่
โอ้บ่หรอ
บ่ทันได้ออกบ่
โอ้ยออกเดียวหรอก
ปี
แต่ปีกายพู้น
ไว้เจ้าเจ้าก็ไล่ไปให้คนไล่
ปีกายนี่แล่นสี่
ปีนี้ยังบ่ออก
เบิ่งเนาะ
มา
ไปเขาจะไล่จะบ้างเด้อเรียกนั้นออกเก้า
ค่ะ
จอยสิ
หา เก้าหา ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สามแล้วก็มาสามแปดแล้วก็มาสองสอง
อืม
แล้วก็มาเจ็ดศูนย์แล้วก็มาแปดเจ็ด
แม่นแม่นอยู่ปู่
แล้วก็มาเจ็ดสองเนี่ยเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจ็ดสองเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาหกหนึ่ง
จ้ะ
กับหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
พระครูก็จำได้
ป้าถูกให้จำ
จ้ะ
นั่นแหละ
ได้แม่นแท้เนาะ
ไล่ลงมาไล่ลงมาแม่
อืม
ค่ะ
แล้วก็จำได้เบิด
ให้เจ้าจนเบิดเด้
อืม
ในสมองข่อยเลย
ปีนี้
<laughs>
แต่ละปีแต่ละปีนี่นะ
แม่นอยู่ค่ะ
จ้ะ
เรียกเขาช่วงมันอาจารย์เขาเจ้าคำนวณเนี่ยเขาเจ้าหูจักรถดอกเลขออกมาเข้าเขาเจ้าหูจักรถ
จ้ะ
อืม
เลขเนี่ยมันสิเที่ยวไปคว้างนี่ล่ะ
อืม
ปีกายปีก้อนเห็นว่า
จ้ะ
เจ็ดประมายักเถียคือกัน
แม่น
แม่น
กับสี่
ค่ะมี
แม่น
นี่แหละ
แต่สี่กับหก
มีแต่สี่กับหก
เออมีแต่สี่กับหก
ค่ะ
จ้ะ
ปีนี้มันเจ็ดกับเก้า
คันสี่มานี่ต้องมีสี่มีหกมีสอง
แม่น
แม่นค่ะ
อืม
จ้ะ
วันคันเจ็ดมานี่
นี่เนาะครับท่านผู้
หนึ่ง
มัน
ชมเลข
เจ็ด
สิมี
ปูหล่ม
เก้า
เจ็ด
ไส้เนาะครับเนาะ
มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่ง
เลข
แม่นค่ะ
เลขติดมี
จ้ะแม่น
มีเก้า
สี่มี
ไป
แม่น
หามีเก้า
นี่ล่ะ
เลขวิ่ง
ค่ะ
อืม
แม่น
สี่กับหาเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ นี่ล่ะมันเป็นอย่างสั้นเลยโอ
แคปหน้าจอเนาะครับเนาะมี
้ย
สองสี่ห้าแปด
อัน
เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด
ก็คอยว่าเนี่ย
ผู้ให้เน้นคือยังห้าแปด
คอยว่าเน้นหารับหา เหมือน
ห้าแปดเจ็ด
โอ้
เน้นราคาบ่
เก้านะครับเนาะ
อืม
ค่ะปู่
ท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ทำไปวิ่งตัวเดียวก็วิ่งหา
จะเป็นแนวทางเสี่ยงโชค
โอ้ มันวิ่งคือวิ่งหาเนาะปูเนาะ
อืม
แนวทางเสี่ยงโชค
วิ่งวิ่งวิ่งหา
งวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะครับเนาะ
คือว่าปูว่าวิ่งหาปูมั่นใจหา
เฮ้ย วันที่สิบหกตุลาเออเราผิดอีกแล้ว
เพราะว่ามันใจหา
ค่ะ
อืมนี่แหละ
แต่ว่าเลขปูก็ได้เป็นเป็นได้ทั้งบนเป็นได้ทั้งล่างเนาะค่ะ
แต่มันที่บนตัวนึงล่างตัวนึง
ค่ะ
อืมถ้าห้าประกบก็ถือเท่าไหร่
ค่ะ
อ่า
อืม
คือประกบเนี่ยคอยมันไปหาประกบมันคอย อาจจะรูดอาจจะรูดมันก็หลายเนาะ
ค่ะ
อ่า
ว่าหลายแหละครับ
อาจจะว่าบ่เหนาอาจจะรูดมันก็หลายบัดนี้มันมีเลขสองหลักมันก็ถือว่าหลาย
ลายแล้วค่ะ
เอาเอา
เด้
แม่นค่ะ
เอาสินะครับ
มันเป็นยี่สิบคนนี้
เอาตัวตัวเอาตัวตัวเน้นเน้น
ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะ
ครับเอาตัวตัวเน้นเลย
เออชัดสุดเนี่ยนึกถึงแล้ว
เออครับเอาตัวตัวเน้น
ถ้าจะได้ถือว่าถือกันแล้วไปแล้วงั้นเนาะ
เนาะแนวทางเนาะปูเนาะ
แนวทางแม่ขึ้นก็หมด
ค่ะ ผู้ผู้
เจ้าหมดผู้คนที่ซื้อแล้ว
ผู้ทุนหน่อยก็จะได้หลาย
ผู้ผู้เฮ็ดก็อยากให้ถือคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ทายก็อยากให้ถือคือกันเนาะค่ะ
อยากให้ถือคือกัน เออ อันผู้ผู้ขายมันเขาเจ้าก็จะให้ถือคือกัน
แม่นเลยค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็บอกว่าขายให้ของเขาเจ้าเขาเจ้าขายให้เช็คของ
ค่ะ
ผู้นั้นเนี่ย
แม่นค่ะ
นั่นแหละ
เป็นแนวทางเนาะปู
ที่เราผู้ เนี่ยให้ว่าขึงใส่กันเราไว้มันว่าล่ะ
ค่ะว่านประกัดอยู่นะปูเนาะ
<laughs> พ้นประกัดล่ะ
ครับ
อ่านั่นล่ะ
นะครับแคปหน้าจอนะครับเนาะหมายเลขบัญชีผู้กับสี่
คือผู้ สี่ศูนย์คือผู้สามแปดนั่นเอง
ค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ถ้าผู้ชาวบ้านเนี่ย เล่าจากถอยเลยอยู่
เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์
จ้ะ
ค่ะ
หนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชมธนาคารกรุงไทยนะครับเด้อ
เราเห็น เราเห็นลาย มันลายๆแล้วเราเป็นพยายาม
ไปร่วมทำบุญ จะทำน้ำปูนะครับเนาะ
ค่ะ
ควันมาให้น้ำมวยซื้อเพิ่นกับเลขเล่นเลขกัน
งวด
คำนวณกับเลขกันหนังสือ
จ้ะ
ค่ะ
ช่วงสายกัน
เราไปเล่นเลขคำนวณอย่างเดียว
ได้หลายนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่นอยู่ค่ะของปูนี่เข้ามาตลอด
อืม
เดี๋ยวไป
บ่
เขาตลอด
เบิ่ง
บ่ละหลุด
เลขติดเนี่ยเขาตลอดก็ยอมรับอยู่
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ก็ว่า
เลขติดเลขติดประผ่านเกียร์น้ำปูตะวันเมื่อปีเลยเนาะ
นั่นอยู่ อาจักเสียตะบัน
เมื่อปีเลย
แม่น
บ่บนกับล่างบ่ล่างกับบน
แต่ว่าแต่ว่า ส่วนมากมันสิจับคู่บอลเนี่ยนะปูเนาะ
มันจับคู่บ่ได้อืมคือเด่นมา
แต่ว่างวดนี่จับคู่เข้ามาเข้าสองงวดแล้วเด้
สัก อย่างจะเก่าทั้งนั้นเขาเจ้ามักเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหัน
นะครับทุกคนเรื่อยๆนะครับเออส่วน
ค่ะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าจะเอาสามใช้
แม่น
โอ้แม่นค่ะ
อ่าสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
แล้ว
ค่ะ
แม่นค่ะ
อันอัน
ด้วย
ผู้ผู้ชายเพิ่นนั่น
ที่สิบหกตุลานะครับเนาะส่งมา
มานำกัน ว่า
ทุกคน
นี่ว่าเขาเจ้าถือนะ
ค่ะ
เขาเจ้าซื้อความเนาะ
จ้ะแม่น
ค่ะ
ถ้าหมอเจ้ายังบ่ซื้อไหม
<laughs>
มันจะหามิตาไปผู้อื่น
แม่นค่ะ แม่นแม่น
ค่ะ
เห็นว่าซั่นน่ะ
แม่นค่ะ
เออก็
ครับ
ธรรมดาคันคันคันครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาถึงเฮาก็ได้ยอดวิวนะ
ค่ะ
อ่าก็ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เพิ่นให้ถือเฮามานี่มีงวดนึงหันมีถือสองอาจารย์นะท่าน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยปู่ลมชัยเฮานี่กับอันอยู่อันใจอันอยู่
แม่นค่ะ
อันบ้านหนองหวานเนาะหั่นเขาเจ้าว่าอันซุมเขาเจ้าร้องทั้ง
สองเข้ามาสองงวดติดได้ของปูปูที่ปูจับมาให้
อุดร นะสองทีแล้ว
สองงวดติดแล้วที่จับคู่
สองงวด
พอ
ถูก
ติดแล้ว
พอจับทางมันถือกันนะ
ค่ะ ค่ะวันวันหนึ่งหันแม่นเก้าศูนย์เนาะค่ะปูเนาะ
<laughs>
อืม
แม่นค่ะ
แม่นหนึ่งแม่นเก้าศูนย์บาทนี้มาสิบเจ็ดงวดสามเข้ามาเบิ่งกันเนาะปูเนาะสิเป็นยังไงแต่ว่าเลขติดนี่บ่มีพลาดเนาะค่ะปู
เออยังวันเป็น บ่พลาดดอกบ่พลาด
เข้าตลอด
ถ้าว่าเลขนี้เฮาก็คำนวณเบิ่งเอา
ค่ะ ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่งถึงว่าคันมาเจ้าสิซื้อให้มาเจ้าสังเกตจังซี่
ค่ะ
สมมุติว่าเฮาเฮาผู้ร่วมใช้ไปเป็นตัวยืน
ค่ะ
แล้วผู้สี่แปดเพิ่นให้มาตัวใดผู้สามโอ้สี่ศูนย์เพิ่นให้มาตัวใดผู้สามแปดเพิ่นให้มาตัวใดจังซี่
สาม จ้ะ
จับใจกันบ่ค่ะ
คันมันเออคันมันบ่ต่ำกันจับใส่กันรถ
ค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ อืม
อ่าถือ
ถ้าเลขติดมีในนั้นเนาะ
คันผู้สิมักซื้อ
ค่ะ
อันอันอันถ้าเขาเรียกติดเพิ่นก็ได้
ค่ะ
เลขติดเฮานี่เป็นตัวยืนหน่อยเด้
แม่น
เฮา
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจว่าอยู่นี่เป็นตัวยืนแล้วจังซี่นะ
แม่นค่ะ
อ่าหมวดเกศแดงเพิ่นเฮ็ดมันซั่นล่ะเขาเจ้าเฮ็ดมันซั่นเขาเจ้าเล่นทั้งผู้ทั้งไกลเนาะซุมื้อเขาเจ้าโทรเอา
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่า
เขาเจ้าโทรทั้งไกล
โทก็คือเก่าล่ะปูอะคันได้เว้าเพิ่นก็ยังได้อันนั้นอยู่เดะเนาะปูเนาะ
มันมันบ่ได้ มัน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 บ่ได้มันที่ข้อยก็บ่ได้ซื้อ
โอ้ค่ะ
ข้อยซื้อเมื่อวานตัวละห้าหมื่นซื้อซื้อข้อยซื้อตาราง
ค่ะฟันดีแม่นบ่ค่ะปู
มาเมื่อคืนข้อยมาอธิษฐานเบิ่งว่า
อืม
คันสิแม่นอีหลีเนี่ยขอแต่ว่าให้ได้หยังเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
ปรากฏว่าพระเจ้าอุ้มปลามาให้ปลาอีสบใหญ่เด้
อืม
เป็นปลาอีสบใหญ่ตัวน้อยใหญ่เพีย
โอ้ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อ่าตัวหนึ่งพระเจ้าสิตีตีใส่ข่อยแน่พระเจ้าสิว่าหยัง
ค่ะ
อันข่อยก็ปรากฏว่าเอามือส่วนเอาจังซี่แล้วมากอดใส่เอิกจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นโยมที่เอาเอามาให้เอามาถวายเอ้ามันตายไปเลยหรือว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถามเขาเจ้าว่ามันตายไปเลยบ่ทันตายแล้วบ่ทันตายข่อยสิได้สันบ่
อืม
อ่าข่อยสิจะเอาไปเลี้ยงซั่นแล้วข่อยได้วางซี่
ค่ะ
ค่ะ
เออปรากฏว่าบัดนี้วางซั่นน่ะเขาเจ้าได้ว่าแล้วแต่สิหาโยมไม่เฮ็ดแล้วโอ้ยบ่แม่นแล้วจังซี่ก็จะหาว่าพระฆ่าสัตว์ตัวซั่นน่ะ
แม่น
โอ้ค่ะ
ก็เลยว่าเอาไปไว้ไปไว้องค์แดง
โอ้
เต็มองค์แดงอยู่
ปานบ่ค่ะ
เออปลาตัวเดียวน่ะ
ปลาตัวเดียว
เออปลาตัวเดียวที่ไปซุปเนี่ยตัวเดียว
ปู่ซื้อตัวใดเกาะห้าแปดกับเจ็ดเก้าบ่
ห้าแปดกับเจ็ดเก้า
โอ
สอง้ตัวแม่นบ่ตัวละโอ้
ตัวละห้าหมื่น
จ้ะจ้ะ
ปาดปูคันว่าไปไว้ในโอ่งแดงโอ่งมันเป็นศูนย์เด้ค่ะ
ก็จักแล้วก็บอกว่าถือว่า
สิว่าอันค่ะสิว่าศูนย์ห้าแปดนี่บ่ค่ะ
จักแล้ว
เนาะเพราะว่าโอ่งแหมปูก็เป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
แม่น อืม
มือก็เป็นห้าอยู่แล้วเนาะ
นั่นแหละคนมันใจอยู่ว่าหาปลานี่มันเป็นปลาแปดหรือปลาเจ็ดแต่มันเป็นเจ็ดดิปลาอีสบมันเป็นเจ็ดดิ
เนาะ แม่นปลามันเป็นเจ็ดคือว่าล่ะค่ะ
เออแปดเจ็ดบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเนาะว่าจะแล้ว
โอ้ ค่ะโอ้เนาะ
อืมแต่ว่าที่นี้น่ะข้อยว่าคันเป็นนั้นสั่นข้อยถือ
เลขเข้าแล้ว ค่ะ
ข้อยได้แล้ว
แม่นแม่น
บ่ต้องไปคิดหลายดอกปู
บ่ต้องคิดหลายคืองวด
ห้าแปดปูนี่แหละ
คืองงคืองวดที่ผ่านมา
ค่ะ
ถ้าข้อยจกบ่ถึงคือข้อยว่าเลขคือในหันเลขหาคู่เนี่ยอ่าข้อยไปที่หันเลขหาคู่นี่ก็ถ้าหากมันเข้าให้ญาติน้องให้โยมนี่ให้ฝันว่าได้อิหยังอีกเด้อให้ฝันว่าได้หยังเด้อว่ามีคนมาถวายปรากฏว่าพระเจ้ามุ่นข่อยไป
ค่ะ ค่ะ
ไปทุ่งนาไปชันเขาทุ่ง้นา
โอ
อืม
ปรากฏว่าปลาค่อนี่ ไต่น้ำกันไต่กุดไต่เป็ดไต่ไปน้ำก้นกันเนี่ย
โอ้
อืม
อ่าเจ็ดโต
โอ
อื้
เนาะ
ม
อ่าเจ็ดโตบันเขาเจ้ามีโยมผู้เฒ่าผู้เขาเจ้ามาม่วนไปนั่นน่ะเขาเจ้าว่า
ค่ะ
จับเอาไปจักตัวนึงแน่ว่าซั่น
โอ้
คอย
โอ้
เนาะ
ปรากฏว่า
ก็เลยไป
แต่
คอยเห็น
ซื้อเก็ด
แม่นเข่าคักเนาะปู
เออคอยเห็นตัวใหญ่ๆคอยก็ คูบเอาตัวใหญ่ๆนั่นน่ะได้แม่บ่ดิ้นบ่ดองหยังดิ
โอ
อื้ ม
อ่าสมมันก็เลิกปล่อยไปไปจับเอาตัว
จ้ะ
ค่ะ
เดียวบัดนี้
ค่ะ
อืม
ไปวัดเตรียมมึงคักแล้วหาเจ็ดสันดอกว่าคอยว่า
หาเก็ดติปู
โอ้เนาะปู
ว่าถึงได้ว่าไปออกเจ็ดหนึ่ง
โอ้
บางข่อยบ่เจ็ดเออจับปลา
บังอีหลีแล้วปู
บังอีหลี
ก็เป็นปลาข้อนี่นะข่อยว่าเป็นเจ็ดแน่นอน
ค่ะ
จ้ะ
มานี่ก็เลยถือว่าตัวหนึ่งนี่มันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เนาะว่าซั่น
ค่ะ
ก็ว่าได้สลากอย่างนี้
ค่ะ
ป้าได้ข่อยไปซื้อหาเจ็ดเจ็ดห้า
โอ้เนาะ
ข่อยก็ไปซื้อหนึ่งห้าเจ็ดไปแล้วล่ะ
โอ้แต่ว่างวดนี้มักน้ำ
จ้ะ
อืม
อยู่ค่ะปูน
ห้าแปดนี่เนาะ
ว่าถือไปเลยหลายนาทีเป็นหยังบ่
ค่ะ สรุปเนาะคะเนาะปูร่มไทรนะคะ แม่หมูเขียนล่อเรือตกเลยนี่ <laughs> หล่มไทยด้วยนี่ สำหรับสิบหกตุลาคมนะคะวันนี้นะคะ ปูหายเลขวิ่ง มาที่สี่กับหานะคะเลขติดเลขเด่นที่สี่หาเก่านะคะเนาะแต่ว่าให้วิ่งที่สี่กับหาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไม่ตัวเน้นก็แม่นหานะคะท่านผู้ชม ปูจับผู้หายติด สองงวดแล้วนะคะให้เขาสองงวดแล้วนะคะงวดนี้ปูก็จับให้สองสี่หาแปดเจ็ดเก้าหาเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะกลับตัวนำนะคะเนาะท่านผู้ชม ส่วนหลายมันจะออกแต่ตัวกลับดอกค่ะ เน้นให้หาแปดกับเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะหมายเลขบัญชีปูสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะคะกรุงไทยนะคะเนาะผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วม เฮ็ดร่วมสร้างนะคะ พิพิธภัณฑ์ที่วัดปู่ร่มไทรนะคะเนาะก็เป็นบัญชีของปูนะคะเนาะ ค่ะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกน้ำแนเด้อค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะเนาะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขายปราศจากโรคภัยนะคะเนาะค่ะให้ถึงรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ